สวัสดีครับคลิปนี้เราพามาฟังนะครับ เป็นเครื่องเสียงรถ 4 ประตู เป็นตู้พื้นนะครับ ตู้พื้น 4 ประตู 2020 ในงบประมาณแสนนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่า จะสักขนาดไหนนะครับ
เหมือนคอยเตือนให้ใจฝัน หอมชวนหวนชื่น ค่อนคืนครึ่งหนึ่ง ซึ้งใจ จนสุดรำพัน โอ้ละเนอ เธออยู่เคียงฉัน เกี่ยวก้อยคล้อยตามกัน สวรรค์นั้น บัญชา
มน รักระริน เปรียบดังนกน้อยบิน เหินลอยไปสู่เวหา
ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่งที่ใจ
สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร
โอ้ละนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะ ใครๆว่ารักเราได้สู่สวรรค์
มน รักระริน เปรียบดังนกน้อยบินเหินลอยไปสู่เวหา
ความรักก็คือบุปผา ผลิดอกที่ตา แล้วมาบานเบ่ง ที่ใจ สองเราสาวหนุ่ม เกาะกุมแขนเกี่ยวนิดเดียวก็สุขเกินใคร โอ้ละนอ เจ้าดอกคำใต้
สุดๆนะครับ เสียงดังฟังเพราะ เริ่มต้นจากหน้ารถเลยนะครับ นะครับเป็นแบตบูริเดนนะครับแบต อึดแบตทนนะครับแบตไฟแรงนะครับเลือกใช้บูริเดนนะครับ สายสัญญาณสายแบตเตอรี่นะครับเลือกใช้เป็นเส้นใหญ่เลยนะครับฟิวเมนตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น capa นะครับ500 ฟารัด ไฟไม่ตกต้องพก capa นะครับแล้วก็ นะครับถัดไปนะครับเครื่องเล่นนะครับเลือกใช้เป็นของ Lenovo นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่แล้วครับ 19,000 บาท รายละเอียดเสียงเนี่ยชั้นยอดเลยครับเครื่องเล่นระดับ High End Lenovo จอ Android คุณภาพสูงนะครับที่นักเล่นเครื่องเสียงนั้นที่มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงเลือกใช้ ถัดมานะครับเป็น pre นะครับ Zapco พูดผิด pre Fac Audio นะครับ ตัวนี้บริษัทผู้นำเข้าเดียวกับ Zapco นะครับ pre ระดับ High End นะครับที่สามารถที่จะเล่นในชุดที่ฟังดังๆนี่เพราะมากๆนะครับ pre รุ่นนี้นั้นราคานั้นตกตัวละ 7,000 บาทกันเลยทีเดียว pre คุณภาพสูง นะครับต้อง Fac Audio นะครับ Power Amp นะครับขับเสียงกลาง DS18 นะครับ 1,200.4 ตัวนี้โอ้โหซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเลยครับตัวหนึ่งรวมๆเกือบ 20,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาเป็น Power Amp ขับ sub นะครับตัวแรง 2400.1D จากค่าย Xaard นะครับเลือกใช้สัญญาณคุณภาพสูง m b a s นะครับหัว กิฟฟานี่ชุบทอง K sub bass นะครับเป็น 12 นิ้ว นะครับ Xaard AL รุ่นใหญ่นะครับเน้นหวด มันๆเนี่ยพื้นสะเทือน นะครับพื้นปูนสะเทือนขากางเกงกับพื้นต้องตัวนี้เลยนะครับแรงมาก แรงและฟังเพราะด้วยนะครับเบสได้ทั้งลูกกระแทกลูกนุ่มนะครับ ของแรงนะต้องแรงมาตั้งแต่เกิดถ้าโม นะครับแรงจริงแต่อาจจะไม่ทนนะครับเหมือนกับ รถยนต์นะครับที่แรงมาตั้งแต่โรงงานนะครับเครื่องเสื้อสูบก็จะแรงมากนะครับแข็งแกร่ง อึดทนนะครับแต่รถที่เอามาโมบางทีวิ่งกันแค่100 เมตรก็พังแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เปรียบเทียบกันให้ฟังแบบนี้เราท่านจะเข้าใจเลยว่า ดอกที่มีคุณภาพดีมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันแกร่งมาอยู่แล้วนะครับ นี่ติดตั้งในตู้ bandpass นะครับเบส ได้หลายทรงนะครับทั้งลูกกระแทกลูกนุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตู้ mobile นะครับนานๆพกไปทีก็ต้องอันนี้เลยนะครับ DS18 นะครับ EXL นะครับ รุ่นท็อปสุดเสียงแหลม 350 Neodymium นะครับติดตั้งในรูปแบบของตู้ mobile นะครับทิศทางในมุมองศาที่ทำได้เนี่ยตู้ใบนี้เหมือนตู้แลเล่ตามคอนเสิร์ตเลยก็คือตัวนี้นะครับทำทิศทางได้ประมาณ90องศากันเลยทีเดียวนะครับได้เสียงที่ไม่ว่าท่านจะยืนตรงข้างรถกลางรถนะครับท่านก็ได้ฟังเสียงเดิมนะครับเสียงนั้น เข้มทุกทิศทางนะครับ เสียงนั้นกระจายไปทั่วต่างจากตู้ mobile ทั่วไปที่เดินเป็นทางตรงพอเวลาไปข้างรถเอ๊ะ เสียง drop อะไรเงี้ยนะครับหรือ fade กันเอง นะครับพอ fade กันเองปั๊บ ใส่ลำโพงเยอะก็จริงครับแต่ลำโพง fade กันเองหมดเลยเสียงความดังก็หายไป นะครับแล้วก็ใส่เสียงแหลมของ Alpha Sonic นะครับเสียงแหลมจากค่ายเดียวของ Orion ได้เสียงที่ soft กว่า Orion นิดนึงฟังสบายหูขึ้นนะครับ แล้วก็8นิ้วของ Orion นะครับตัวนี้เป็นรหัส XTR รุ่นใหญ่ นะครับ จากค่าย Orion นะครับลำโพงติดตั้งกันแต่ละตำแหน่งก็จริง แต่ได้การจูนที่ดีเนี่ยจะได้ลำโพงที่เหมือนมาจากที่เดียวกัน เหมือนมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันที่เดียวกันนะครับ อันนี้คือการปรับจูนที่มีคุณภาพสูง นะครับ มาดูชุดนี้กันโปรโมชั่น 87,900 บาทนะครับจากราคาปกติ 110,000 บาท นะครับชุดนี้เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับลูกค้าเพิ่มเติมแดมหลังคาด้วย นะครับจบไปที่แสนต้นๆนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนลำโพงบางรายการนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคาปาแบตเตอรี่เพิ่มเติมจอ Android นะครับสินค้าใช้ของดีกันทั้งหมดเลยลูกค้าบางท่านบอก ผม ลองหาซื้อของแบบที่ร้านพี่ทำรวมๆกันเนี่ย แสนกว่าจริงๆพี่ผมยังไม่ได้ติดตั้งเลย ผมรู้อย่างนี้ ผมทำติดตั้งกับพี่ตั้งแต่แรกป่านนี้จบไปแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าซื้อกันของอย่างละชิ้น ของเราซื้อตัวนึงเนี่ยเราซื้อที่เป็นร้อยนะครับฉะนั้นท่านไม่ได้ถูกกว่าเราหรอกครับนะครับ ท่านจะถูกกว่าเราท่านต้องซื้อของเยอะกว่าเรา ฉะนั้นของเราเนี่ย ราคาเนี้ยรวมติดตั้งแล้ว นะครับแต่ไม่รวมในเรื่องของงานเปิดหน้าดอกงานหูช้างอะไรพวกนี้เป็นออปชั่นเสริมไม่รวม นะครับสินค้าดี มีคุณภาพแบรนด์แท้ งานติดตั้งนะครับเกรดสูง มีความเชี่ยวชาญ นะครับทั้งความแข็งแรงสูตรตู้สูตรงานติดตั้งเสียงกลางเสียงแหลม นะครับแล้วก็3สูตรการจูน อันนี้สำคัญเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเราใช้ของดี งานติดตั้งก็ต้องดีด้วยถึงจะได้เสียงที่ดี และที่สำคัญคืองานปรับจูน ถ้าจูนไม่ถึง เสียงก็ไม่ถึง ไม่ใช่ว่าใครก็จูนก็ได้ นะครับบางทีใช้ของเกรดระดับโลกแบบนี้ แต่จูนไม่เป็น ไม่แตกต่างอะไรจากของตลาดเลยนะครับฉะนั้นบางคนบอกว่าของแบรนด์ดีๆเนี่ยทำง่ายไม่ใช่เลย แบรนด์ดีๆเนี่ย ยิ่งต้องตั้งใจทำมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า จะทำยังไงให้มันคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายนะครับไม่ใช่ว่าของดีก็จูนไปส่งๆไม่ใช่ นะครับยิ่งต้องเข้มงวดในเรื่องของการจูนมากขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินขนาดนี้แล้ว นะครับก็ต้องได้เสียงดี นะครับงานติดตั้งก็ต้องคุ้มค่า ต้องแข็งแรงใช้กันได้ยาวๆนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ค่อยได้นั่งนะครับสำหรับตู้พื้นนานๆนั่งทิ้งลูกค้าบอกหวดตู้พื้นไปเลยครับ ผมไม่ค่อยได้นั่ง นะครับถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ศีรษะไม่ชนหลังคาหรอกแต่นั่งลำบากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า มันก็สูงกว่าเดิมแหละนะครับซึ่งเบาะเดิมมันก็เตี้ยกว่านี้ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้นั่งนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจจับจองคิวก็ทักข้อความได้เลยคันนี้ก็จองคิวกันมานับแรมปีเหมือนกันกว่าจะได้คิวนะครับก็ต้องทุกคันก็เห็นกันติดตั้งกันเยอะๆอย่างนี้ก็จองคิวกันนานทุกคนแหละนะครับกว่าจะได้คิวติดตั้งกันเนี่ย สาหัสสากรรจ์รอกันนานมากนะครับมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีความอดทนเป็นอย่างสูงมากๆนะครับถึงจะได้ทำกับ Ks Sound ชลบุรี กับกาญจนบุรีนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ